คณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นำโดยนายโอภาส ชอบดี ประธานสภา อบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าโครงการปรับปรุงสนามกีฬาสุรกุล ซึ่งใช้งบประมาณจากเงินสะสมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการตรวจครั้งนี้มีนายไพฑูรย์ ศิลปวิสุทธิ์ ที่ปรึกษานายก อบจ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ตรวจติดตามงานด้วย โดยขณะนี้โครงการมีความคืบหน้าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูสนามกีฬาที่เปิดใช้งานมากว่า หกสิบ ปีให้กลับมาเป็นศูนย์กลางกิจกรรมกีฬาอีกครั้ง พร้อมแผนพัฒนาระยะต่อไป เช่นการสร้างหลังคาอัฒจันทร์และลานจอดรถ เพื่อเตรียมความพร้อมหากภูเก็ตได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ